สวัสดีครับสวัสดีครับไลฟ์สาระนะครับ สาระน้อยๆนะครับ โมเยอะๆนะครับพระปลอมเยอะๆพระแท้น้อยๆนะครับ ขอบคุณที่ยังคลิกดูคลิปนะครับผมเพราะว่า คลิปก็เป็นพระปลีกย่อยทั่วไป นะครับผมอ่ะก็ชมพระย่อยกันไปเรื่อยๆพระหลักไม่มีนะฮะเพราะว่า พระหลักส่วนมากก็จะอยู่ใน เขาเรียกอะไรอยู่ใน มุมรังในรังของเซียนใหญ่กันนะครับเราเป็นคนมือย่อยก็หาพระย่อยๆเอาแล้วกันเนาะ นะครับแขวนได้เหมือนกันแหละนะครับ อันนี้เน้นเช่ามาแขวนนะครับไม่ได้เช่ามาขาย <laughs> แต่ถ้าขายได้ก็ขาย <laughs> โอเคนะครับเหรียญพระเทพนะครับเหรียญพระเทพวราลังการอ่านถูกไหมเนี่ย เหรียญพระเทพนะครับวราลังการนะครับ วัญญาเถระ อะไรเนี่ยผม วัญญาพระเถระ นะครับผมวัดศรีสุทธาวาสจังหวัดเลย นะครับก็คือเป็นของหลวงปู่ อะไรนะวัดเลยหลงนั่นแหละรุ่นแรกนะครับผมมีแต่พระผงรุ่นสุดท้ายของท่านอ่ะ ผมแขวนพระผงรุ่นสุดท้ายนะเพราะว่ามวลสารดี นะครับผมชอบพระผง นะครับ แต่อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรก ตามข้อมูลนะ เขาบอกเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเพราะว่าไม่ใช่ข้อมูลหรอกที่ด้านหลังเหรียญน่ะเขาเขียนไว้ว่า รุ่นแรกของวัดพ.ศ. 2518นะครับรุ่นแรกของวัดปีพ.ศ. 2518นะครับ เหรียญนะฮะรุ่นแรกหลวงปู่ศรีจันทร์นะครับวัดศรีสุทธาวาสนะครับหรือวัดเลยหลงนั่นแหละนะครับจังหวัดเลยนะครับสร้างปี 2518นะครับทางวัดจัดสร้าง นะครับปี 2518นะครับผมเขาบอกเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างเนื่องด้วยนะครับสร้างในวาระนั่นแหละในเนื่องด้วยนะวันที่5ธันวาคมปีพ.ศ. 2517เนี่ยนะครับ หลวงปู่ศรีจันทร์เนี่ยนะครับ ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพนะครับก็เลยเรียกว่าพระเทพเนาะเนาะนะครับ พระเทพวราลังการนะครับและตรงกับที่หลวงปู่ศรีจันทร์มีอายุครบ72พรรษานะครับนี่ ไหนเขียนไว้ยังไงบ้าง72พรรษานะครับผม ทางคณะทางวัดทางคณะวัดและคณะผู้จัดสร้างนะฮะได้จัดเตรียมแผ่นทองให้พระอาจารย์ต่างๆสายพระอาจารย์มั่นนะครับอาทิเช่นหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพน พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับพระ อาจารย์อ่อนยานสิริหลวงปู่บุญมาหลวงพ่อผางหลวงปู่ผางก็จารย์ด้วยเนาะหลวงปู่ชอบหลวงปู่คำดีนะครับแล้วก็นั่นแหละสายหลวงปู่มั่นนั่นแหละนะสายวัดป่านั่นแหละนะครับ ได้ลงอักขระนะฮะอธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วรวบรวมนำไปหล่อหลอมกับโลหะที่จะปั๊มเป็นเหรียญเสร็จแล้วจึงรีดเป็นแผ่น และปั๊มขึ้นรูปเป็นเหรียญและจัดพิธีปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้จึงมีพุทธคุณนะครับครบทุกด้านนะครับก็ดีทุกอย่างดีทุกด้าน นะครับเหรียญเดียวนะครับเที่ยวได้ทั่วไทยเหมือนกัน นะครับเหรียญเดียวเที่ยวได้ทั่วไทยนะครับก็ แผ่นนะครับแผ่นที่ได้จานนะฮะได้จานแผ่นที่เขาเรียกกันนะเอาแผ่นโลหะที่ไปให้ พระสายวัดป่าสายหลวงปู่มั่นเนี่ยนะฮะจานแล้วก็ปลุกเสกนะครับ แล้วก็นำมานะครับนี่แหละเป็นชนวน ในการ จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของวัดนะนี่เห็นไหมเขาบอกว่าเหรียญรุ่นแรกของวัดนะครับ2518นะครับ ปัจจุบัน ไม่รู้ว่ามีกี่ <laughs> ไม่รู้ว่ามีกี่บล็อก นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาแยกกันกี่บล็อกแต่ว่าผมไปไล่ดูภาพในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยนะครับหน้าหลวงพ่อแต่ละบล็อกแต่ละหน้าไม่เหมือนกันเลย ก็เป็นแบบหน้าไม่ค่อยจะเหมือนกันด้วยนะครับไม่รู้ว่าเขาแยกกันกี่บล็อกอ่ะผมไม่ทราบนะเพราะผมไม่ใช่สายตรงนะครับผมนี่ นะครับนี่หน้าหลวงพ่อ นี่ไม่ลงกล้องก็ได้มั้งกล้องผมชัดอยู่นะฮะนี่ ด้านหลังเป็นยัน รุ่นแรกของวัดนะครับ ไม่ทราบว่าเขาแยกกันกี่ บล็อกนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยนะครับราคาไม่ได้แพงนะครับราคาไม่ได้แพงนะครับราคาหลักร้อยนะครับราคาหลักร้อย 100 200 300นะครับมีบางเว็บเขาก็เปิดประมูลไว้ที่เหรียญละพันนะครับก็เช่าหากันทั่วไปก็หลักสิบหลักร้อยตามสนามนอกพื้นที่ก็40-50 บาท นะครับในพื้นที่ก็อาจจะราคาก็อาจจะแรงหน่อยอาจจะมี200-300นะครับผมประมาณนั้นแหละนะไม่ได้แพง นะครับส่วนของเก๊มีไหมก็น่าจะมีแต่ว่า ก็ไม่เยอะนะเพราะว่าผมคิดว่านะเพราะว่า พระแบบก็ราคาไม่แพงอ่ะนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำเก๊ทำไมขนาดของแท้เนี่ยก็ยังหมุนเวียนยากเลย นะครับของแท้ก็ยังหมุนเวียนยากเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าราคาไม่แพงแล้วจะแขวนไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าราคาไม่แพงแล้วเราจะแขวนไม่ได้นะครับ แขวนได้เขาบอกพุทธคุณครบทุกด้านนะครับดีทุกอย่างนะทั้งเมตตาทั้ง เขาเรียกอะไรคุ้มครองนะครับนี่สังเกตยันด้านหลังนะฮะสังเกตยันด้านหลังนี่ ไม่รู้ว่าจับพลังพระหรืออะไรยังไง นะฮะผมก็ไม่ได้จับพลังพระนะผมก็ไม่ได้จับพลังพระ นะครับแต่ว่า ตามที่ไป ฟัง ตามที่ไปฟังนะครับเขาพูดเขาเล่าว่านะครับยันนะให้สังเกตยันที่มีการ ขีดเส้นล้อมนะเห็นชัดไหมขีดเส้นล้อมนะครับขีดเส้นล้อมเป็นวงล้อมไม่มีทางเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าส่วนมากจะเป็นยันมหาอุด เป็นยันมหาอุดนะครับออกไปทางคุ้มครองนั่นแหละนะครับผม อ่ะเห็นไหมยันแบบ ยันหลวงพ่อก็จะ เนี่ยยันเหรียญเนี่ยนะฮะก็จะเป็นวนล้อมเป็นณล้อมอ่ะนะโม โอ้ยผมอ่านไม่ออกหรอกแต่ว่ายันข้างในเป็นยันนะ เห็นไหมนะแล้วก็ พุทธซ้อนอ่ะ นะโมพุทธพุทธนะโมพุทธ นี่แหละแล้วก็ซ้อน นะครับแล้วก็อะไรนี่แหละปิดอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนกับว่าเป็น เขาเรียกอะไรถ้าล้อมแบบไม่ให้มีทางเข้าก็คือเป็นเขาบอกเป็นมหาอุดเห็นไหมฮะไม่มีทางเข้าข้างในได้เลย ฟื้นเข้ามาก็ติดตรงนี้ตรงนี้ฟื้นเข้ามาก็มาติดตรงนี้ เป็นกลไกเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเคล็ดลับกลเม็ดเคล็ดลับในการวางยันในการจัดสร้างของครูบาอาจารย์นั่นแหละ นะครับเอารู้ได้ไงจากพลังพระเหรอ <laughs> ก็ไม่แหละครับก็ไปฟังเขาเล่ามาอีกทีนะครับให้เรา ก็ว่า ถ้าแบบว่าอยากทราบแบบคืออยากเดาไม่ใช่ว่าอยากทราบว่าพระ มีพุทธคุณทางด้านใดก็ให้เดาๆนะก็เดาๆเอาตามยันที่หลวงพ่อ วางอะไรประมาณนี้นะครับถ้าไปทางเมตตาก็อีกอะไรประมาณนึงถ้าเป็น อะไรก็ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นแบบวงล้อมๆไม่มีทางเข้าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า จะเด่นไปทางมหาอุดนะฮะออกไปทางคุ้มครองนะครับมหาอุดหยุดกระสุนนะครับมหาอุดคุ้มครองนั่นแหละ ประมาณนั้นนะก็ไม่ต้องเชื่อผมหรอกก็ฟังหูไว้หูนะครับฟังแล้วก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะครับไม่ใช่ว่าฟังแล้วเชื่อเลยอันนี้ไม่ค่อย work ฟังแล้วก็ต้องไป หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับถ้าอยากให้ดีก็ไปทำสมาธิแล้วก็จับพลังพระเอง <laughs> นะถ้าอยากให้ดีก็ไปทำสมาธินะครับวิทยาศาสตร์ทางใจก็ใช้ใจในการพิสูจน์ก็ นั่นแหละก็ไปฝึกกรรมฐานสมาธินะฮะได้สมาธิได้ฌานอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ค่อยมาจับพลังพระเอานะครับส่วนผมก็ไม่ได้จับไม่อะไรหรอกผมชอบองค์ไหนผมก็แขวนองค์นั้น นะครับไม่ได้อะไรมากมายนะครับวันนี้แขวนอะไรเนี่ยนี่ วันนี้แขวนนี้ นะครับสมเด็จนั่งพานนะครับสมเด็จพระสมเด็จนั่งพานนะครับหลวงปู่แก้วเกสาโลวัดละหารไร่จังหวัดระยองนี่เขาบอกมีผง เขาเรียกนะจินดามณีเป็นพระผงนะนี่ก็แขวนรุ่นนี้แหละนะครับพรุ่งนี้ นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนอีกองค์ <laughs> พรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนพระแขวนอีกนะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับมีเยอะเด้เช่ามาแล้วไม่แขวนเดี๋ยวกลัวหลวงพ่อจะน้อยใจ นะครับก็แขวนหน่อยก็ดีนะครับไม่ใช่ว่าแขวนองค์ชั่วโมงละองค์ไม่ใช่นะครับก็ 2-3 วันก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งหรือ 3-4 วันก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะแขวนนู่นแขวนนี่ไปแต่ว่าไม่ได้แขวนแบบเป็นพวงเหมือนเดิมนะครับแขวนเป็นพวงเหมือนเดิมมัน เวลาไปเล่นกีฬาแล้วมันยังไงไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ได้ถอดไงเวลาเล่นกีฬาก็เลยแบบส่วนมากก็แขวนเดี่ยวแขวนเดี่ยวแขวนองค์เดียวนะครับผมแต่ก็เปลี่ยน ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ว่าชอบองค์ในขณะนั้นกำลังชอบองค์ไหนก็แขวนองค์นั้น <laughs> นะครับทุกวันนี้ผมเนี่ยอย่างของหลวงปู่ศรีจันทร์วัดเลยหลงเนี่ยผมก็แขวนรุ่นสุดท้ายนะรูปเหมือนรุ่นสุดท้ายรุ่นพิเศษอะที่เป็นอะไรนะพระผงรุ่นพิเศษล้างอาถรรพ์อะ ผมไปอ่านดูชนวนมวลสารแล้ว เยอะดีมีมวลสารเยอะแล้วก็มีพิธีการมีพิธีปลุกเสกแบบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยผมก็เลยแขวนนะแต่เหรียญรุ่นแรกก็คงจะไม่ได้แขวนนะครับชอบพระผงมากกว่า นะครับอ้าวนะครับมีใครดูคือพระเหรียญของหลวงพ่อไม่รู้มีกี่บล็อกแต่ว่าหน้าตาไม่ค่อยจะเหมือนกันเลยนะครับหน้าตาไม่เหมือนกันเลย นะครับก็มีแบบคล้ายๆไปมีแตกต่างกันบ้างก็ไม่รู้ว่าแยกบล็อกกันกี่บล็อกเนาะนะครับใครมีความคิดอย่างไรก็คอมเมนต์หน่อยนะครับมีบล็อกตื้นหรือบล็อก ลึกบล็อกตื้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับถามว่าของเก๊ก็อาจจะมีนะครับแต่ว่า พระก็ไม่ได้ราคาแพงนะราคาหลักสิบหลักร้อยก็ไม่รู้ว่าเขาจะเก๊ทำไมหรือจะอะไรยังไงหรือเก๊ไว้รอหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะว่าราคาก็ของแท้ก็ยังแบบฝืดอยู่ ยิ่งนอกพื้นที่นี่ยิ่งขายไม่ออก <laughs> นะครับก็คือว่ามีแต่ลูกศิษย์ลูกหาในพื้นที่ที่เขานิยมกันนะครับแต่ว่ารอบนอกเขาก็ถ้าเป็นพระแบบพื้นถิ่นเขาก็แบบว่าพื้นที่ใครพื้นที่มันก็จะแขวนพระเกจิที่ตัวเองนับถือในพื้นที่ส่วนมาก นะครับแต่ถ้ายังไม่ใช่แบบพระที่เป็นรู้จักในส่วนของสากลนิยมเนี่ยนะครับหรือแบบที่คนเขานิยมกันอย่างเงี้ยพระหลักพูดง่ายๆพระหลักเนี่ยก็แบบส่วนมากก็ถ้าเป็นพระย่อยก็จะเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงแขวนกันนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะ นะครับก็ใครนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังกันได้นะครับแต่ประสบการณ์นี้นะเขาบอกว่าหลังจากผมอ่านผิดไม่ใช่ ประสบการณ์ดีมีคนมาคอมเมนต์อยู่ว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ศรีจันทร์วัดเลยหลงเนี่ยประสบการณ์ดีมากนะครับประสบการณ์ดีมากนะครับมีประสบการณ์อยู่เหมือนกัน นะครับผมนะฮะแต่ว่า ถ้าอยากแบบว่าไม่ต้องเสียเวลาในการส่องดูปุ๊บรู้ปั๊บว่าเป็นของแท้เลยนี่ไม่ต้องส่องนะครับใช้ประโยชน์ได้เลยไม่ต้องแขวนนะครับแค่ชงกับน้ำร้อน นะครับแค่ชงกับน้ำร้อนท่านก็จะได้ <laughs> รสชาติแบบกาแฟแบบแท้ๆเลยนะครับผมพร้อมสมุนไพรสารสกัดจากสมุนไพรแบบแท้ๆเลยนะครับนั่นก็คือนะครับกาแฟขุนสยามนะครับกาแฟขุนสยามกาแฟสำหรับท่านชาย นะครับเตะปี๊บไม่ดังเตะกะละมังไม่กระเด็นกำลังวังชาถดถอยนะครับก็อยากจะดื่มกาแฟที่มีส่วนผสมของ สมุนไพรบ้างนี่ก็แนะนำเลยนะครับผมเป็นสารเป็นกาแฟนะครับจากขุนสยามนี่แหละกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตาขุนสยามนะครับกาแฟสำหรับท่านชายนะครับ Product of Thailand นะครับ Made in Thailand ไม่ผิดหวังแน่นอนประเทศไทยเราเนี่ยสมุนไพรเยอะนะหมอเก่งๆก็เยอะนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับส่วนสภาพสุภาพสตรีหรือท่านหญิงนะครับผมกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตา High Rich Coffee นะครับพร้อมด้วยสารสกัดที่มีความจำเป็นต่อร่างกายนะครับปรับสมดุลให้ร่างกายคืนความอ่อนเยาว์ให้กับร่างกายนะครับลูกค้า ที่ซื้อไปชงดื่มเขาบอกดีนะเขาบอกว่าขับถ่ายดีนะครับไม่ใช่ยาถ่ายนะเพราะว่าไฟเบอร์เยอะนะครับเขาเรียกใยอาหารเยอะเยอะมากนะครับแล้วก็แบบว่าเขาเรียกดื่มแล้วโล่งโล่งดีนะฮะโล่งโล่งดีนะครับหมายถึงว่า สดชื่นดีแล้วก็ ขับถ่ายดีมากนะครับเพราะว่าสารไอ้เรียกนะใยอาหารน่ะใยอาหารเยอะไม่ท้องผูกด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระฝากด้วยนะครับผมนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับแล้วก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ให้กันด้วยนะครับกับกาแฟทั้ง2ยี่ห้อ2ชนิดนี้นะครับก็ add ไลน์มาที่ PNP 145 ได้เลยนะครับผมเอาโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ